ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็อยู่ช่องบวยหาบวยเล่นเอง ซี เอช นะครับผม วันนี้นะครับจะมาเล่นเกมที่มี วันนี้นะครับจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า อะไร ช่างแม่งเลย ช่างแม่งนะครับช่างมันนะครับแต่ชื่อเกมมันชื่ออะไรไม่รู้ ช่างมัน ไม่สนใจหรอกเขียนหนังสือ ซื้อหนังสือไว้นะเกมนี้ต้องอาศัย auto click นะครับเพราะว่า เกมนี้เวลาจะขึ้นอะไรทีละอันนี่ ใช้แบบ เวลานานมาก บวก เฮ้ยให้ตังค์ห้าพันอีกแล้วไอ้หนุ่มนี่มันแจกจริงว่ะ ให้เงินมาห้าพันเลย โอ้โห เล่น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 เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอันนี้นะครับผมเราจะเปลี่ยนไอ้อันน่ะ เตอร์เครื่องมันอะต้องเก็บตังค์สะได้ต้องเก็บไปสามหมื่น ตอนนี้แบบ เล่นด้วยความเมามัน แจกตังค์อีกแล้วไอ้หนุ่มนี้ แจกรูปภาพ โอเค เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนไม่ได้เล่น เฮ้ยดูเหมือนไม่ได้เล่นอะไรไม่ได้เล่น อันนี้อะ เรียกว่าอะไรโอเค สิ่งที่เราจะทำการซื้อนั่นก็คือ โอ้ สามหมื่นห้าเลยเหรอไม่เป็นไร ทำไปก่อนก็ได้ ตอนนี้อืม โอเค สามหมื่นห้า อิสตอ นี่ เดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดคอมใหม่ ทำการอัพเดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดคอมใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอน คอมใหม่ ผมขอตัดคลิปไปตอนซื้อไอ้กล้องถ่ายเลยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ได้ทำการจะซื้อปลดล็อกกล้อง ทวิตกล้องถ่ายโอ้โห มันดีมากเลยแต่แต่เดี๋ยวนี้เราขอใช้ auto click ก่อน ไป อุ๊ยแป๊บนึง เกมต้องอาศัย auto click แบบจริงจัง อุ๊ยปิดก่อน พี โอ้โหถ้าถ้าตอบผิดแล้วก็ไม่ได้ตังค์นะ
อ้าว auto click
อ๋อ อ่าจะไปตัว auto click ไม่ได้อะ
อ้าว พัง พัง พัง
ใช้ auto click ไม่ได้
พัง
น่าจะพังนะนะ แต่ไม่ใช่โทรศัพท์นะ
คีย์บอร์ดที่คอมในเกมมาพัง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวลบ
เอาออกไปเถอะมันลุกหน้าจอ
แล้วก็ให้ความสามารถใหม่ ก็เสกมาสองอัน อุ้ย โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ฟาร์มไปเรื่อยๆเลย กว่าจะซื้ออะไรใหม่ได้ ซื้ออะไรดี จนกว่าเราจะซื้อ
โอเคนะครับ
โอเค
วันนี้สนับสนุนโดยไอติม
นี่
วันนี้สนับสนุนโดย
สีนี้อันนี้ได้ละ โอ้โห ต่อไปเราจะเก็บไปซื้อคอมใหม่นะครับทุกคน สี่ร้อย คอมใหม่เก้าพันเลย โอเค ฟาร์มเรื่อยๆนะครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยไอติมวอลนะครับ สนับสนุนยังไงผมกินอยู่เนี่ยครับ
วู้ได้ตังค์ด้วย ถ้าตอบถูกมันจะได้ตังค์นะครับทุกคน ผมผมผมว่าผมเอาไปซื้อชุดใหม่ดีกว่า ผมไม่ซื้อ ไม่อยากซื้อคอมสักเท่าไหร่ โอเค ซื้อนี่ใหม่ดีกว่า ได้อะไร อู้ได้อะไรไม่รู้
ไม่แต่งตัวเหรอครับ
แป๊บนึง แต่งซื้อก่อนเพื่อความหรู โอเค เอ้ยเมื่อกี้อะไรเนี่ย
เมื่อกี้ซอมบี้หรือเปล่า
โอเค ไม่ เล่นแบบ จีเนียส วู้ฮู้เล่นแบบจีเนียสมาก แบบแบบนะ เดี๋ยวเราจะซื้อเราเราซื้อผม หนวดเขาดีกว่าหนวดเขาไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ แต่นี้เล่นแบบตั้งใจมาก
เดี๋ยวทำไมไลฟ์สดมันเป็นตัวนี้แล้วทำไม
นี่ดูคนดูฉันสี่พันกว่า โอเค ซื้อผม ไม่ดีกว่าซื้อแบบของแต่งกายที่แบบ คนรวยเขาใส่กัน รองเท้ารองเท้าใหม่ รองเท้าใหม่ได้อะไร รองเท้าบูทอ๋อ ไม่เป็นไรอย่างน้อยถ้าเราถ้ามันได้ตังค์เราก็ใส่ โหเดินมาอย่างเท่ นี่ ดีสุด โอเค ดูนาฬิกาแล้วสิ เท่มาก โอเค มา เล่นต่อ ตอนนี้ตังค์เพิ่มขึ้นละ
โอ้แต่งชุดอะไรมาเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลย ชุดมันโอ้โห โอ้โห ชุดโคตรเท่เลย โอ้โห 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 โคตรตลกเลยชุดเนี่ย โอ้โห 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 โอ้เงินเยอะขึ้น
เงินเยอะขึ้นนะครับทุกคน ตอนนี้ โอ้โห มา เราไม่อัพเป็นอย่างอื่นละ ซื้อสเปคคอม ซึ่ง ซึ่ง เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนคอมใหม่นะ คอมใหม่กี่บาทเดี๋ยวไปดูกันนะ แต่แล้ว ยูเจ็ดไทเวลสิบนะถึงจะเลือกขั้นคอมได้ เฮ้ย อันนี้มันเปย์อ่ะ ผู้สนับสนุนจาก YouTube หรือเปล่าน่ะ ไอเลิฟอะไรไม่รู้น่ะ ผู้สนับสนุน เอ้ย หรือว่าเขาจะเป็น เป็นใครอ่ะ เอิม
อืม
อ๋อ ผมจำชื่อได้อยู่ เอ้ย ใครอ่ะจำชื่อไม่ได้ ช่างมันเถอะ แต่จำชื่อได้อยู่นะ ชื่อ
เคยจำได้ใช่ไหมครับ
เออ จะเคยจำได้แต่ตอนนี้จำไม่ได้ละ สมอง อู้หู
สมองอ้ายรับความจริง
เขาให้มาแล้วอีกสามหมื่น
บ่ได้ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องกลัวติดลิขสิทธิ์ร้องเอง
อู้เวล เวลสิบ โอเค
ใส่แว่นตาอะไรโคตรรอเลยอ่ะ โอ้โห โอเค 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 ไล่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 โอ้โห โอ้โห
โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการยิงมันหัวแตกสามแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้ครับ ซื้อคอมใหม่กี่บาทนะ ไม่มีบอกด้วย ต้อง ช่างมันไม่ต้องอัปเกรดอันนี้ อัปเกรดคอมเราดีกว่า เพราะตอนตอนนี้เราคอมเรากากมาก สีดำคล้ำเลย
เฮ้ยโคตรเท่เลยโคตรเท่โอ้โห ยิงไปดิ ยิงไปดิ ยิงมัน ยิงมัน ยิงตัวนี้
โอเค ผมขอตัดคลิปไปตอนที่ผมซื้อคอมใหม่ได้แล้วนะครับ ได้เลยนะครับ หนึ่ง
เอา
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ซื้อคอมใหม่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะซื้อแล้วนะ ปูม คอมอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเท่ระเบิดนะทุกคน ต่อไปเราจะอัพนี้ด้วย ต้องเวลห้านะครับทุกคน ถึงจะนี้ได้ โอเค อัพไปเลย โอ้ ตอนนี้คนดูสองพัน ถ้ามีคนถามว่าใช้ auto click กระจอกกระจอกนะครับ ถ้าคุณไปเล่นเกมนี้นะครับ คุณจะรู้ว่าการกดแบบธรรมดามันจะเป็นยังไง <laughs> น้องผมก็เคยเล่นครับ สัมภาษณ์น้องผมดู
เอ่มช้ามากเลยครับ กดธรรมดามันไม่ มันปั๊มเงินได้ช้าครับประมาณนั้นคือแบบ ยอดดูก็ไม่ค่อยเยอะกดธรรมดาแล้วมันกดแบบกดรัวๆ auto click นี่ตอบโจทย์ละ
อ้าว เรามีคู่แข่งแล้ว
อ้าว อ้าวอ้าวเราต้องไปต่อยเขาใช่ไหม
อ๋อเป็นประธานอะไรอ่ะ
อ๋อสวัสดีอ๋ออ๋อ
อ๋อเขาเขามาสัมภาษณ์เราทำไมอ่ะ
อ๋อ อะไรไงเหมือนเหมือนพี่แป้งอ่ะ
อ๋อ เหมือนพี่แป้งว่าซ่าน
อืม
ว้าว เฮ้ย
คุณได้รับเงินเนื่องจากการสัมภาษณ์ คุณเป็น YouTube คนดังแล้ว
yes อืม พอดี คนมันโหด โอเค
โอ้โห
ดี ไป กล้องอันใหม่
ให้ภาพคมชัดขึ้นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะซื้อเมาส์ใหม่ เมาส์นี้มันดุกดิกมิกเกินไป
เดี๋ยวครับเมาส์ผมไม่เคยเห็นเมาส์เลยอ๋อตรงนั้นใช่ไหมเห็ดช่วยอะไรครับ
อืม ไม่รู้ อ๋อ คนดูเยอะขึ้นมั้ง มั้งนะ มั้ง
อ๋อมาเสริมมาเสริมนี่เหรอหน้าโต๊ะคอมเปิดเปิดเปิดหน้าแล้วเขาจะได้เห็นเห็ดอันน่ารักเหรอ
ใช่ละ อืม ตอนนี้เราฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ อู้ตังหนึ่งร้อยแล้ว
อ่า
อืม
ขอถามหน่อยครับ
กดอันสุด โอ้ ตอบไม่ถูกด้วยเอ้ย เล่นเกมต่อ คนรักเต็มเลย
โอ้โหเป็นดาราเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยสวัสดีครับ จากไลฟ์สดครับ เออช่องคุณก็ดีนะ ผม พงกให้เลย
<gasps> เอ้ยเชี่ย ไอไอไอ ไอที่มันเป็นคนสร้างเฟซอ่ะ มันมันชื่ออะไรลืมไปแล้วอะ
ซูเปอร์แมน
เดี๋ยวผมขอตัดไป เดี๋ยวผมขอไปหาคนที่ชื่อ อ๋ออ๋อ คนที่สร้างเฟซ คน คนที่แบบมันพูด กับผมมันคือ อันนี้นะครับ เขาเรียกว่า เด็กชายมาร์คซิงเกอร์เบิร์ก เขาคือคนที่สร้างเฟซครับ เด็กชายมาร์คซิงเกอร์เบิร์ก ตอนนี้กลายเป็น Facebook Max เป็นเป็นเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหโอ้โหมาดูไลฟ์สดในเฟซโอเคโอเคโอเค
เก็บตังค์ให้ถึงแสนไปเลยนะครับคุณ
เอ่มขอถามหนะครับชายคนนี้เล่นเกมอะไรครับเล่นเมามันมากเลย
ใช่ใช่ใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ แต่ผมเราอุ้ยนี่ไง หา ผมเมื่อกี้ผมหาปุ่มอันนี้ไม่เจอครับ
สวัสดีครับผมเอ่มคนดูครับ
โอเค ตอนนี้แม่ผมด่านะ เป็นแล้วไม่รู้
เข้าใจด้วย
โอเค ตอบผิด โอเค
คีย์บอร์ดจะพังแล้ว
โอ้คีย์บอร์ดเราดูกระจิตริดเกินไปอ่ะ
โอ้ เขาเล่น Popcat หรือเปล่า
น้องผมบอกว่าเขาน่าจะเล่น Popcat นะ โอเคไปเรื่อยๆเลย
โอ้โห สวัสดีครับ คนดูอีกแล้วครับ คนเดิมเลยนะครับ เพราะผมเปิดไลฟ์ได้คนเดียวครับ
โอเค
เอ่อช่องคุณก็ดีนะ เอ่อแต่ อืมไม่รู้อะส่งหน้าก่อนอะ
โอเค ได้ยังนะคีย์บอร์ด ซุ่มคีย์บอร์ดใหม่ ใช้ไรกว่าเดิม
เอาตรงๆนะครับ ปุ่ม spacebar นี่ใหญ่สุดละ
สองหมื่นห้าโอเค ตามไปสองหมื่นห้า
ถ้าใครถามว่าทำไมผมพลาดอย่างนั้นคือบอกตรง
ไม่มีอะไรจะพากครับ
ๆเออ เกมนี้ไม่มีอะไรจะพากถ้าเป็นร้านเกมก็พากคนมาซื้อได้อยู่อ่ะเออ พยายามพากแล้วกันนะครับ พากไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะ
โอเคตอนนี้ ฟาร์มไปเรื่อยๆ โอ้มีคนถามว่าผมชื่ออะไรด้วยน่ะเดี๋ยวผมวงให้ดูแต่น่าจะไม่ทันแล้วล่ะ เดี๋ยวผมถ้าวงได้ผมวงให้ดูแล้ว
เลื่อนลงมาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
สวัสดีครับ คนเดิมนะครับ สองหน้าแป๊บ นี่หล่อไหม ฮ่า
โอเคตอนนี้ฟาร์มไปเรื่อยๆ สองหมื่นห้าแล้ว ได้เวลา ฮีโร่ปุ้ม ฟาร์มไปอีก เดี๋ยวเด็กชายมาร์คซิงกระเบิกจะ อันนี้ให้ผมอีกนะ ผม ผมอยากได้เสื้อใหม่มากเลย เสื้ออะไรตั้งมือ โอ้โห อืมตอนนี้ ไอ้กลมตอนนี้ไอ้กลมกำลังแบบเล่นเกมอย่างดุเดือดเมามัน
จนโทรศัพท์หน้าจอแบบตืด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 แล้ว
ตอนนี้คนดูสองพันแปด อุ้ย
สวัสดีครับ คุณสนใจสัมภาษณ์ไหมครับ
เด็กชายมาร์คซิงเกอร์เบิร์กมาสัมภาษณ์ผมแล้ว อืม
เอ่อ
I am good Lewis ว้าว Does I catch you this it Yes Tag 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 juice โอ้ไลท์ว้าวว้าว tag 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 Yes ได้เงิน
โอ้ผ่านด้วย
ได้เงินแล้วคนดูและผู้ติดตาม
เอ่อ ช่วง เอ่อ ถามหน่อยครับ
อะไร
ที่ตอบไปนี่ตอบมั่วใช่ไหมครับ
ใช่ละ แล้วไม่รู้ไงคุณแบงค์ กูก็ไม่รู้พวกมึงต้องการ yes มาใหม่ โหมาใหม่ดีอยู่
ติ้ง เมาส์มะนาว
โอเคงั้นเราจะเก็บตังค์ซื้อนี้กี่บาทเองเก้าพัน
สวัสดีครับ ผมอีกแล้วครับ คนดู เบื่อยังครับ
โอเค ฟาร์มไปเรื่อยๆ อุ้ย รำคาญว่ะ อุ้ย เราสามารถเขียนชื่อก็ได้
ชื่อตั้งเลย
ไอ้กลมก็แล้วกัน เพราะหน้ามันกลมดี
กลม
มีเพลง ผมปิดการสั่นสะเทือนแล้วนะ ชอบมันสั่น มันกิน มันเหมือน
โอ้นี่ไง โอ้ขนาดเกมนี้ยังเซ็นเซอร์คำว่ากลมเลยพี่
ไหน
เนี่ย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 ดูดิ เอาหายไปละ มันเป็นรูปดอกจันนะพี่
ไม่ มันไม่ใช่เซนเซอร์ชื่อชื่อเรา โอเค โอเคครับ ถ้าสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับ ถ้าใครไม่พลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กันด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ใน อี พี สองนะครับ อี พี นี้พักก่อน สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ พี สอง อันนี้ อี พี สอง